คุณจะยอมคบกับคนชอบเรียกร้องความเท่าเทียมในชีวิตคู่ไหม
หนูกินไปตั้งสี่ชิ้นแล้วที่เหลือของพี่
โอโซนทำเกินไปปะแอนเขาเป็นแฟนแกนะเว้ยแค่เตือนกันดีๆก็ได้ไม่เห็นต้องลงไม้ลงมือขนาดนี้เลย
โอ้ยคนเราจะคบกันได้นานเนี่ยมันก็ต้องมีความเท่าเทียม และที่ตีไปเมื่อกี้จะได้จำไง
ไม่เป็นไรหรอกแก นี่กินนี่ก็ได้นี่ก่อน
เฮ้ยนี่แกเป็นไรอ่ะไม่สบายหรือเปล่า
อืมเปล่าแกพอดีฉันเป็นเมนอะแล้วมันก็เลยปวดท้องเป็นตลอดอะแหละ
อ้าวแล้วนี่โอโซนเขารู้เรื่องหรือยัง
สุขสันต์วันเกิด
ขอบคุณมากทุกคน
นี่ อ่านี่ของขวัญวันเกิดมึงอะกูให้
เฮ้ยไฟ ขอบคุณมากเว้ยเพื่อนรัก
ส่วนอันนี้ของแอน
ของขวัญซื้อมาอะไรเนี่ย
ของขวัญชิ้นนี้แอนซื้อมา ห้าพัน แต่ว่าสิ่งสำคัญกว่านั้นคือมันเป็นสิ่งที่พี่โซนอยากได้มานานมากๆแล้วนะ
นี่แอน วันเกิดหนูพี่ซื้อแหวนทองให้แต่พอวันเกิดของพี่เนี่ยหนูซื้อรองเท้าแค่ห้าพันเนี่ยนะ
แต่ ปกติที่มันไม่ใช่วันพิเศษอะไรแอนก็ซื้อของให้พี่โซนอยู่แล้วนี่นะ
นี่ มันก็แค่ของเล็กๆน้อยๆและการที่หนูพูดแบบนี้ก็จะเอาเปรียบพี่ใช่ไหม พี่เคยบอกแล้วไงเป็นแฟนกันเนี่ยมันก็ต้องแฟร์ แต่การกระทำของหนูเนี่ยมันโคตรเห็นแก่ตัวเลย
ใช่ แอนมันเห็นแก่ตัว พอใจยัง
แอนรอฉันด้วย นี่แอนกระโปรงแกเปื้อนหมดแล้ว เอาไปเปลี่ยนสิ
ขอบใจนะแก ขอบใจนะตั๊ก
นี่ แอน ฉันถามอะไรหน่อยสิ ถ้าเกิดฉันเป็นเมนเนี่ยแล้วแกเอาผ้าอนามัยมาให้ฉันแต่ว่าฉันไม่ได้ให้ตังค์แกอะ แกจะคิดว่าฉันเอาเปรียบแกปะ
ไม่สิก็เราเป็นเพื่อนกันนี่
ในความรักเนี่ยมันก็ควรจะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน
แต่ โซนบอกฉันว่า คนเป็นแฟนกันอ่ะมันก็ต้องแฟร์ๆกันนะแก
ใช่ มันควรจะแฟร์กัน ควรที่จะเท่าเทียมกัน แต่ควรที่จะเป็นแบบนี้มากกว่า อย่างเช่นฉันซื้อตั๋วหนังเธอซื้อป๊อปคอร์น คนที่เป็นแฟนกันเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเท่าเทียมในเรื่องเดียวกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะ พี่ไฟ พี่ดูชุดนี้สิสวยไหม แต่ว่าราคาตั้งสี่พันเลยอ่ะ
โอ้สวยมากเลยอะ อยากได้เหรอ ถ้าอยากได้อะก็จัดเลยแล้วก็มาเบิกกับพี่นะ
อืมขอบคุณนะคะ แม่
อ้าวแม่มาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
ตั๊ก ไฟกับตั๊กเนี่ยเป็นแฟนกันซื้อของให้กันอันเนี้ยแม่เข้าใจนะ แต่ซื้อให้กันบ่อยๆแบบเนี้ยมันไม่แฟร์กับไฟเขาหรือเปล่า ถ้าคนนอกเขาเห็นเนี่ยเขาจะบอกว่าตั๊กเนี่ยเอาเปรียบ
โอ้ยแม่พูดอะไรของแม่เนี่ยพูดเวอร์ไปปะ นี่คือของขวัญที่ผมจะซื้อให้ตั๊กอยู่แล้วนี่แม่ดูเสื้อผมดิ เสื้อผ้าทุกตัวเนี่ยตั๊กเป็นคนซื้อให้ผมหมดเลยนะ กางเกงในก็ด้วย บางทีอาจจะเป็นผมก็ได้นะที่เอาเปรียบตั๊กอยู่อะ ทำไมทุกครั้งที่ทะเลาะกันเนี่ย กูต้องเป็นคนขอโทษก่อนตลอดเลยวะ ครั้งนี้กูจะไม่ยอมละถ้าตั๊กไม่มาขอโทษกูอะกูก็จะไม่หายโกรธ
มันต้องคนนี้สิวะ ก็แค่ไม่ได้ช่วยตอนเล่น อาร์ วี แค่นี้ก็ต้องโกรธด้วยเหรอวะ
เออ
พี่ไฟกับข้าวเสร็จแล้วไปกินข้าวได้ละ
โอเคเดี๋ยวไปละ
ฮะ มึงจะไปไหน ตั๊กไม่ขอโทษมึงเลย
อ๋อเออกูว่าตั๊กน่าจะสำนึกผิดแล้วแหละถึงได้เรียกกูไปกินข้าวไง
นี่ ไม่ได้เว้ย มึงต้องให้ตั๊กขอโทษมึงก่อน
โอ้ยเรียกไปกินข้าวอ่ะมันก็แทนคำขอโทษได้แหละคนเป็นแฟนกันน่ะอันไหนยอมได้ก็ยอมไปเถอะไปแล้วนะเว้ย
แล้วอย่างแกกับโอโซนเนี่ยไม่ได้เรียกว่าเท่าเทียมกันเลยเรียกว่าเอาเปรียบกันซะมากกว่า ฉันเข้าใจนะเว้ยว่าคนเป็นแฟนกันเนี่ยแชร์กันมันเป็นเรื่องปกติ แต่ฉันถามอะไรหน่อยนะ ถ้าเกิดวันหนึ่งแกมีลูกเนี่ย โอโซนก็สามารถที่จะแชร์ความเจ็บปวดในการอุ้มท้องกับแกได้ไหม
ไอ้ไฟ เงินเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครหรอกเว้ยขนาดคนเป็นพี่น้องกันเนี่ยยังคิดกันละเอียดยิบ กูจะบอกอะไรให้นะถ้ากูยังไม่ได้แต่งงานกับแอนยังไงกูก็ไม่ยอมเสียเปรียบแน่นอน
ใช่ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เรามาคิดบัญชีที่ผ่านมากันหน่อยก็แล้วกัน แหวนทอง ศูนย์จุดสอง กรัม ราคายังถูกกว่ารองเท้าที่แอนซื้อให้พี่โซนซะอีก ถ้าอย่างนั้นเนี่ย พี่โซนก็คืนส่วนต่างให้แอนมาสิ
เนี่ยแต่ยังไงมันก็คือทองอนาคตมันก็มีแต่กำไร
แล้วถ้าราคาตกอ่ะจะคืนส่วนต่างให้ใช่ปะ
เออ
เป็นแฟนกันอะ มันต้องแฟร์ๆกันก็จริง แต่ไม่ใช่แฟร์แบบนี้ นี่เราเป็นแฟนกัน หรือว่าเป็นคู่ค้ากันแน่ แต่ยังไงก็ขอบคุณนะ ที่ทำให้แอนได้เห็นธาตุแท้ของพี่โซนก่อนที่เราจะแต่งงานกันอะ เราเลิกกันเถอะ
เฮ้ยแอะแอะเฮ้ยของขวัญพี่อะเฮ้ย ไอ้ไฟมึงดูดิทัศนคติของแอนมันโคตรบิดเบี้ยวเลยมึงก็คิดเหมือน
มึงนั่นแหละที่โคตรบิดเบี้ยวเลย ปากอะบอกว่าต้องเท่าเทียมต้องเป็นธรรม ไอ้มึงกลับใช้ข้ออ้างเหล่านั้นเอาเปรียบคนอื่น คนอย่างมึงอะ เดาว่าโคตรเห็นแก่ตัวยังเบาไปด้วยซ้ำอยู่คนเดียวไปเลยมึงอะของไม่ต้องเอาละ
เฮ้ยเฮ้ยของขวัญกูด้วยไฟ เฮ้ย เฮ้ย